สวัสดีค่ะ เรียนเยอรมัน by Laky ค่ะ ก็คลิปนี้และก็มีประโยคในภาษาเยอรมันเอาใจคุณแม่ๆนะคะ ที่ใช้กับลูกๆในชีวิตประจำวันนะคะ จะเป็นอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ประโยคทั้งหมดจะเป็นประโยคที่ไม่เป็นทางการ เป็นภาษาบ้านๆสำหรับครอบครัวที่ใช้กันนะคะ เราไปเริ่มประโยคแรกก็คือคำว่า ab ins Bett ab ins Bett ab ins Bett ก็หมายถึงว่าเวลาที่คุณแม่จะบอกให้ลูกๆเด็กๆเนี่ยไปนอน เพราะว่ามันดึกแล้วหรือว่าพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียน เราก็จะบอกว่า ab ins Bett Es ist Zeit ins Bett zu gehen. Es ist Zeit ins Bett zu gehen ก็หมายถึงว่ามันเป็นเวลาแล้วนะ ที่จะต้องขึ้นเตียงแล้วนะคะ ก็เป็นประโยคที่คุณแม่ต้องใช้ Du musst morgen in die Schule gehen. Du musst morgen in die Schule gehen หรือ ihr musst ihr musst ก็หมายถึงว่าพวกพวกเธอนะคะ มากกว่าสอง Ihr musst morgen in die Schule gehen พรุ่งนี้พวกเธอหรือว่าเธอเนี่ยต้องไปโรงเรียนแล้วนะ แล้วก็ส่งท้ายด้วยประโยคที่ว่า Gute Nacht Gute Nacht Gute Nacht ก็หมายถึงว่านะ ก็คือเหมือนกับ Good night นะคะ หรือว่า Schlaf gut Schlaf gut Schlaf gut ก็คือให้นอนหลับฝันดี แล้วก็ bis morgen bis morgen แล้วเจอกันพรุ่งนี้ Gute Nacht Schlaf gut bis morgen อ่าพอตื่นเช้าขึ้นมา ลูกๆยังไม่ตื่น อาจจะนอน ยังไม่อยากจะตื่น คุณแม่เจ้าก็จะเข้าไป พร้อมพูดคำว่า Guten Morgen oder Morgen meine Süße Guten Morgen meine Süße oder Guten Morgen mein Schatz Guten Morgen mein Schatz ซึ่งก็เป็นคำปลุกลูกๆนะคะ หวานๆ ให้เขาสดชื่น นะ Hast du oder habt ihr gut geschlafen? Hast du gut geschlafen? Oder habt ihr gut geschlafen? เป็นไง เธอนอนหลับสบายดีไหม หรือพวกเธอเนี่ย นอนหลับฝันดีไหม ถ้าพูดยังไงแล้วก็ไม่ตื่น คุณแม่ก็บอกว่า Aufstehen Kinder Aufstehen Kinder เด็กๆตื่นได้แล้ว หรือ Steht bitte auf Steht bitte auf Es ist zu spät Es ist zu spät มันสายแล้วนะ ตื่นได้แล้ว จากนั้นก็บอกลูกๆว่า Nicht vergessen die Zähne zu putzen Nicht vergessen die Zähne zu putzen oder deine Zähne zu putzen นะคะ อย่าลืมทำความสะอาดฟันของเธอด้วยนะ คือแปรงฟัน หรือพูดสั้นๆก็คือ Vergiss nicht die Zähne putzen Vergiss nicht die Zähne putzen Ich mache Frühstück für dich. Ich mache Frühstück für dich oder für euch. เดี๋ยวคุณแม่เนี่ยเดี๋ยวฉันเนี่ยจะทำอาหารเช้าสำหรับพวกเธอหรือสำหรับเธอนะ Ich mache Frühstück für euch oder für dich. พอทานอาหารเช้าเสร็จ คุณแม่ก็จะถามว่า Hier bitte deine Brotzeit. Hier bitte deine Brotzeit. นี่นะ ก็คือเป็นช่วงกับข้าวที่ใช้ทานในช่วงพักนะคะ เป็น Brotzeit ก็คือห่อข้าวไปด้วยเนาะ แล้วคุณแม่ก็ถามว่า Hast du schon Wasser dabei? Hast du schon Wasser dabei? เธอเอาน้ำไปด้วยหรือยัง เป็นการเตือนนะคะ Schlüssel nicht vergessen Schlüssel nicht vergessen กุญแจล่ะ อย่าลืมนะ กุญแจอย่าลืมนะ Hast du alles dabei? Hast du alles dabei? เธอมีทุกอย่างเรียบร้อยด้วยนะ นะคะ ก็ถาม คุณแม่ก็ช่างถามนะคะ อันนี้ได้ก็คิดถึงตัวเองที่เป็นคุณแม่นะ แล้วก็ถามลูกอยู่นั่นแหละ ช่วงที่เขาเป็นเด็กที่ต้องไปโรงเรียนนะคะ Hast du alles dabei? บางครั้งลูกเขาก็อยากจะไปโรงเรียนเอง หรือว่าบางครั้งอยากจะให้เราไปส่ง เราก็ถามเขาว่า Gehst du alleine oder soll ich dich zur Schule bringen? Gehst du alleine oder soll ich dich zur Schule bringen? ก็หมายถึงว่า เธอไปเองไหม หรือว่าจะให้มาม่าเนี่ยคุณแม่เนี่ยไปด้วยนะคะ Gehst du alleine oder soll Mama dich zur Schule bringen นะคะ ก็เป็นการเสนอเผื่อเขาอยากจะมีเพื่อนเดินไปโรงเรียนนะคะ Viel Spaß beim Lernen. Viel Spaß beim Lernen. ให้มีความสนุกสนานนะคะ ในการเรียนบอกลูกๆ Und sei brav. Und sei brav ก็คือให้เป็นเด็กเรียบร้อยนะ อย่าดื้ออย่าซนนะลูกนะ Und fleißig lernen. Fleißig lernen ก็หมายถึงว่าให้มีความขยันนะคะ Fleißig lernen อ่าพอลูกๆไปโรงเรียนแล้วก็จะถึงเวลาที่เขากลับนะคะ อาจจะมีมาเคาะห้อง หรือว่าเขาเปิดประตูเข้ามาคำถามที่เราจะถามลูกเราว่านะ Bist du wieder da? Bist du wieder da? วิมาแล้วเนี่ย มาแล้วมาถึงบ้านแล้ว เราก็อาจจะถามเขาว่านะ Wie war es in der Schule? Wie war es in der Schule? นะ เป็นไงบ้างที่โรงเรียน Was gibt es Neues? Was gibt es Neues bei euch? ก็คือมีอะไรใหม่ๆไหมที่เกิดขึ้นกับพวกเธอนะคะ ก็เป็นการถามว่า Wie war es in der Schule? Oder Was gibt es Neues bei euch? แล้วมีอะไรใหม่ๆไหม หรือ Was habt ihr heute gelernt? Was habt ihr heute gelernt? แล้วพวกเธอเนี่ยมีเรียนอะไรกันบ้างนะคะคุณแม่นะคะก็เป็นปกติของคุณแม่ก็จะซักใหญ่เลยนะคะ แต่ประโยคนึงก็อย่าลืมถามนะคะว่าลูกเหนื่อยไหมนะคะ หรือว่าทานอะไรมาหรือยัง เราก็จะบอกว่านะ Bist du müde? Bist du müde oder seid ihr müde นะคะ ถ้าเป็นมีลูกมากกว่าหนึ่งคน ก็ถามเขาว่า Bist du müde oder seid ihr müde? เหนื่อยกันบ้างไหมเด็กๆนะคะ Hast du Hunger? Hast du Hunger? Oder habt ihr Hunger? Habt ihr Hunger? เป็นไง หนูหิวไหม หรือว่าพวกเธอเนี่ยหิวไหมนะคะ ถามลูกๆเขา แล้วก็อาจจะบอกประโยคว่า Was kann ich für dich tun? Was kann ich für dich tun? หรือว่า für euch นะคะคุณแม่เนี่ยจะสามารถช่วยอะไรได้บ้างไหม หรือว่าฉันเนี่ยจะสามารถช่วยอะไรพวกเธอได้ไหมนะคะ ก็เป็น การปฏิกิริยาโต้ตอบนะคะสำหรับคุณแม่กับลูกๆนะคะ เพื่อเชื่อมความสัมพันธ์นะคะในครอบครัว แล้วก็อย่าลืมถามนะคะว่าเขามีการบ้านไหม เราก็จะถามว่า Hast du Hausaufgaben? Hast du Hausaufgaben? Oder habt ihr Hausaufgaben? พวกเธอหรือว่าเธอเนี่ยมีการบ้านไหม ที่จะต้องทำ บางครั้งเขาอาจจะยังไม่เก่งหรือว่าเขาอาจจะต้องการความช่วยเหลือจากเรา เราก็ถามเขานิดนึงว่า Brauchst du meine Hilfe? Brauchst du meine Hilfe? Brauchst du meine Hilfe? ก็หมายถึงว่าเธอต้องการความช่วยเหลือจากมาม่าไหมนะ ต้องการความช่วยเหลือจากแม่ไหม Oder หรือ Kannst du alleine machen? Kannst du alleine machen? ถามเขาว่าหนูทำเองคนเดียวได้ไหมนะคะ ถ้าเขาบอกทำได้ก็โอเค ถ้าเขาทำไม่ได้เราก็ช่วยเหลือเขา ถ้าเขาทำเองแล้วเรารอเช็ครอตรวจเฉยๆใช่ไหมคะหรือว่าเขาทำได้หมดเลย แล้วก็บอกคำที่น่าจะพูดบ่อยๆ เพื่อให้กำลังใจก็คือคำว่า gut gemacht gut oder sehr gut gemacht gut gemacht sehr gut gemacht คือหูยทำดีมากเลยลูก สุดยอดเลย Besser geht es nicht. Besser geht es nicht. Besser geht's nicht ก็หมายถึงว่าอุ้ยดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ ดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วลูกสุดยอดเลยนะคะ Du bist sehr brav นะคะ คือเธอที่สุดยอดเลยนะคะ ก็เป็นประโยคนะคะในบ้านที่เล็กใช้ประจำกับลูกๆนะคะที่บ้าน ก็คิดว่าคลิปนี้นะคะ ประโยคที่คุณแม่อาจจะเออบางครั้งอาจจะเป็นประโยคที่เราน่าจะใช้นะคะกับลูกๆ แล้วก็คนในครอบครัวนะคะ ก็เป็นคำน่ารักน่ารักประโยคสั้นๆของคลิปนี้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าเช่นเดิมค่ะ ขอบคุณค่ะ Ciao.